น้องวัวมองหน้าฉัน ฮะ กูไม่ไหน เอามาวะ สวัสดีค่ะเมสุงค่ะเมงกลาบาตอนนี้น้องแป้งก็มานานแล้วนะคะวันนี้ถือจอบมาเลยค่ะวันนี้จะมาลงมือทำทำงานนะคะซึ่งถ้าเราอยู่บ้านเนี่ยไม่มีกิจกรรมอะไรทำใช่ไหมก็เลยต้องออกมาที่แบบว่าเออสถานที่แบบโล่งๆแล้วก็มาสูด อากาศธรรมชาตินะคะ นอกจากนั้นก็ต้องหากิจกรรมทำนะคะโอเคมามาเลย
โอ้ย
เตี่ยมาอืมดูน้องวัวของเรา ตอนนี้ก็ โดนล่ามไว้อยู่นะคะเนี่ยดู ไม้ไผ่ที่เขาล่ามไว้นะคะก็จะมีขดน้ำ ให้ฝั่งนี้มันหนักกว่า นะคะ เนี่ย ดี ไอ วาย สุดยอดมากเลย ดี ไอ วาย แห่งภูมิปัญญาชาวบ้าน นะคะ แหลมมาก ต้นหญ้านี่ขึ้นเยอะเลย เวทเนี่ย อ๋อกันใต้นี่เป็นห้องเวทโบนี่ค่ะนอนเลยตัวละ อือหือ บัว ฮะ
บัตรก็หมี
อ๋อนั่นเป็นห้องรามอันนี้เป็นห้อง เวท เฉยมากเลย วันนี้น้องแป้งจะมาขุดสตูดิโอใหม่นะคะอ่าตื่นเต้นกันแล้วใช่ไหม <laughs> ธรรมชาติ สุดหูสุดตาไปเลยดูคุณพ่อนั่งอยู่บนกระท่อมนะคะ โอ้น้ำใสแหลมเลย ตอนนี้เขียนหน้า วันนี้จะมาอัปเดตสวนหนองน้ำนะคะ น้ำเริ่มเยอะแล้วจ้า มาดูคุณนายของเราวันนี้มาทำอะไรนะคะ อ่า ตอนนี้จะเป็นคนสวนเต็มตัวแล้วจ้า นี่ตะไคร้ของเรานะคะ ก็เริ่มโตมามากๆแล้ว อัปเดตก่อน นี่เห็นปะ อันนี้ก็ เป็นต้นตะไคร้นะคะจำได้ไหมคะ คลิปที่น้องแป้งเป็นคนลงมือปลูกเองนะจ๊ะอันนี้เนี่ยดูน้ำของเราเนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยเริ่มขึ้นมาถึงต้นที่ต้นโพแล้วนะคะ วันนี้จะมาขุด พื้นที่เอ่อที่จะสร้างสตูดิโอใหม่อาหาขี้โม้ไปก่อน เดี๋ยวไปดูจุดน้ำก่อนที่เราเอาน้ำเข้านะคะ ตากแดดนิดนึงนะคะก็หลายวันมากๆแล้วที่ไม่ออกบ้านเนี่ยก็อยู่แต่ในร่มในบ้านนะคะอ่าอยากจะตากแดดตากลมบ้างนะคะ วันนี้ก็เลยออกมาเลย นะคะ โอ้ดูดิทำไมมันช่างสวยงามขนาดนี้นะคะ วันนี้จะมาเป็นคนสวน เนี่ย จุดนี้นะคะ ที่คุณพ่อก็เอาน้ำจากที่ไหลจาก ภูเขาเนาะก็ เอามาใส่ในหนองของเราจ้าเนี่ย นี่ น้ำใสมากเลยอ่ะอยากจะเล่นมากเลย เนี่ย เนี่ย น้ำเริ่มขึ้นเยอะมากๆแล้วนะคะ ก็ประมาณ ทิ้งไว้ประมาณเป็นเดือนเดือนกว่า สองเดือนได้เดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วนะคะเราเพิ่งจะให้เอ่อเอาน้ำเข้าเนาะก็ เพราะว่าเราอยากจะให้ดินตรงข้างๆเนี่ยมันแน่นก่อนอย่างนี้ไง ตอนนี้ก็เริ่มเอาใส่ได้แล้ว นี่ ดีงามมาก วันนี้จะมาขุดเพชรขุดพลอย จากหนองค่ะเดี๋ยวน้องแป้งจะลงมือบ้างนะคะคุณนายขุดอะไรแบบนั้นเนี่ย หญ้ามันจะตายไปไหมเนี่ย
ต้นน้ำเนี่ย
โอ้ โอ้แม่ขุดยังละนั่น ระวังไปขุดต้นอะไรนะคะ คือความจริงเนี่ย เราก็ปลูกต้นต้นผลไม้ไว้เยอะพอสมควรนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่โตไงคือยังไม่เห็น ก็จะมีต้นอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้คือต้นอะไรเนี่ย คือมันค่อยๆโตนะคะ ไป
ต้น
เนี่ยจากริมก็มีเยอะมากมายเลยเนี่ยจากต้นเนี่ย ต้นฝรั่งหรือว่าต้นอะไรอย่างนี้เนาะนี่เห็นปะ เนี่ย
พยายามขุดเหมือนเฮาเนี่ย
เออเยอะมากมายเลยนี่ต้นไม้แบบ ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กต้นไม้เอ่ออะไรแบบนี้คุณพ่อก็เอามาปลูกมากมายเลยนะคะ มาดูคนสวน ตามติดชีวิตคนสวน ของคุณนายท่านเรานะคะ
ก็จะลุกตุกที่นี่น่ะ
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมคะ แหลมเลยจ้า แบบตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา อือหือจะสิบเอ็ดโมงแล้วนะจ๊ะ
หลงก็ฟัง
อ๋อนี่แม่ต้นน้ำเนี่ย
เมียนดึง ไว้เนี่ย ต้นต้น
ดูดิสวยงามมากเวอร์ จะลงมือขุดบ้างขุดแบบไหน โอ้ยไม่ได้ไม่ออก โอ้ยนี่ไงต้นน้ำ
เออซับตัวน้ำแบบเนี้ย
อืม เนี่ย ต้องเอาแบบนี้ทิ้งนะคะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าคนที่ดูแลสวนของจริง อันนี้ต้นอะไรเนี่ย แม่ฟักทองนี่จะได้กินวะนี่
เป็นค่ำอ่ะ
ฮะ
เรื่องเหมือนค่ำอ่ะ
สวยมันทองงามอลามเลย คือวันนี้เนี่ยตามน้องแป้งมานะคะเป็น เป็นคนดูแลสวนหนึ่งวันค่ะ มาดูตอนเย็นนะคะว่า ผลงานจะออกมายังไง มา โอ้ยนี่ไง น้ำไหล ดีงามมาก โอ้มีเยอะเลย คือสมัยก่อนเนี่ยตอนจำจำคลิปที่เอ่อน้องแป้งยังไม่ทำหนองไหมคะคือแบบบริเวณเอ่อข้างๆคลองน้ำเนี่ยมันจะเป็นต้นหนามที่แบบ หนามที่แบบว่ามันเป็นแบบเนี้ย เยอะมากๆเลย แต่ว่าตอนนี้เหมือนพันธุ์มันจะตกนิดๆหน่อยๆอ่ะ เออแต่ว่าเราก็ต้องดูแลนะคะไม่งั้นคือแบบมันจะออกเยอะเหมือนเดิม ห้ามออกอีกนะจ๊ะ
ผมก็
วันนี้คุณนายเรามาขุดเพชรขุดพลอยค่ะดีงามมากเวอร์
ก็ไม่แค่ลิ้นแข้งๆ
คือแบบจะมาปรับพื้นที่ตรงนี้นะคะ อ่า โอ้โหแหลมมากเลย มานางแบงลงมือดูบ้าง โอ้ย ทำยังไงเนี่ยเห็นปะ อันนี้คือความชอบส่วนตัวนะคะ อันนี้อันนี้ขุดฝั่งซ้ายนี่ไม่ค่อยถนัดเลย ออกมาเตอร์สาธุ อันนี้ต้นอะไรออกที่นี่นี่แม่นี่เป็นต้นนี้ไหม ต้นปอ โอ้ยอะไรเนี่ยทราย ว้าย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว หนักมาก คือมือแล้วแม่งเนี่ยเวลาจับจอบใช่ไหม ตรงนี้มันจะอันนี้เลย แต่ว่าอยากทำไง น้ำนี่เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะดูดิ น้องปลาอยู่ไหนจ้าน้องปลา อุ้ยไม่ได้เอาอะไรมาเลี้ยงเลยกินต้นหญ้าไปก่อนนะ <laughs> อะไรคุณนาย อะไร โอ้เล่นใหญ่จังเลยคุณนายเราเล่นของใหญ่จังเลย <laughs> ทำไมทำไมคะเนี่ย
เอาเอามาเต็งที่เนี่ย
เอามาติงเลย <laughs> เอามาติงทีนี้ เอามาติงทีนี้
เตรียมอีกหนึ่ง ซับซับ โอ้ก็ตัดเยี่ยวน่ะ
อีแม่ ลงไปเลย อุ้ย
ไปเนี่ยกำปฏิ ดีมัน
ตอนนี้นะคะน้องแป้งก็ ลงมาดู ท้องทุ่งนานะคะที่เราปลูกข้าวไว้เนี่ยสวยงามมากๆนะคะและน้องแป้งก็กำลังมาเดินเล่น ข้างบนนาเนี่ยดูดิ จะออกใบบัวบวกเนี่ยเยอะมากเลยนะคะอันเนี้ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเออถ้าเป็นช่วงที่แบบว่าเออ อันนี้เนาะก็ชาวบ้านเขาจะมาเก็บแล้วก็อันนี้ค่ะเอาไปขายได้เลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ไม่แล้วจ้ะ อันนี้คือกินได้นะคะนี่ออกตามธรรมชาติออกตามคันนาเนี่ยใบบัวบวกเนี่ย อันนี้คือแบบที่กินได้นะคะ อือฮึตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงต่อสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะเนี่ยก็จะออกตามคันนาอย่างเงี้ยเยอะมากเลยดูดิ โอ้โห ไปตามคุณแม่มาเก็บดีไหมเนี่ยคือไม่ใช่มีแค่ขั้นตอนนี้นะคะคือมันจะออกเยอะมากเลย มันออกทุกที่เลยอะดูดิเอามีดแล้วก็มาเขกเขกเขกเนี่ยแหลมมากเลยโอ้โหวันนี้น้องแป้งมาฝึกเป็นคนสวนหนึ่งวันนะคะ เนี่ยก็ มาเดินคนเดียวนะคะอุ้ยทำไมมันออกตรงขั้นนาเนี่ยเยอะมากเลยโอ้โหน่าเสียดายมากเลยอะ อือหือ โอ้โหไม่ใช่แค่มีที่เดียวนะคะมีเยอะมากเลยอะ มีทุกที่เลยเสียงน้ำนี่คือแบบพร้อมมากนะคะตอนนี้น้องแป้งมาอยู่กลางทุ่งนะคะเนี่ยดูดิ เออ ทำไมมันแบบ โอ้โห สดชื่นดีแม้แดดจะร้อนไปหน่อยหนึ่งนะคะก็ช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงที่แดดร้อนมากๆเลย นะคะวันนี้มาฝึกเป็นคนสวนหนึ่งวันเดี๋ยวไปตามคุณนายมาเก็บใบบัวบวกดีกว่า เอาไปจิ้มน้ำพริก กินนะคะ เนี่ยมันออกเยอะมากเลย ต้นข้าวเราก็เริ่มยาวแล้วจ้า เนี่ย อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย เสียงน้ำไหลคือแบบธรรมชาติเพราะมากๆเลยนะคะเนี่ยดูดิ ดูดิน้ำก็จะไหลแบบเนี้ย ฝึกเป็นคนนาคนสวนหนึ่งวันจ้าอย่างเงี้ยดูดิ น้ำไหล อือหือใบบัวบกนี่ออกตลอด คันนาเลยจ้ะ เนี่ยมองไปที่กระท่อมกับหนองน้ำมองไปบนภูเขาโอ้โห สุดยอดวันนี้คือพาท่านผู้ชมนะคะออกมา ชมบรรยากาศเนาะ กับท้องทุ่งนา โอ้ นี่คอยสิไปได้ อะไรเนี่ยปลาปะเนี่ย วิ่งเลยบอกว่าเดี๋ยวน้องแป้งเจองูอีกตายแล้ว ไอ้บวกนี่คือ ดูสุดหูสุดตาไปเลยทีเดียวนะคะ ดูดิ สวยงามมากๆเดี๋ยวน้องแป้งก็จะเดินไปตรงที่กระท่อมก่อนนะคะแดดร้อนมากเลย สองตัวดูดิ ปู พวกเจ้า ดูดิ กล้ามใหญ่มากเลย สองตัวตัวนี้อีกตัวหนึ่งดูดิ ปูนี่คือแบบ ดู ไปแล้ว ว้ายไอ้ปลาไอ้ปลา โอ้ย ปลาเลยพามีเด โอ้โห หนึ่งสองสามมีน้ำคือแบบเราจะใช้ล้อแบบนี้นะคะคือแบบอันนี้เนี่ยเราไปเอาที่ เอ่อพี่เขามาเพราะว่าเราเป็นเอ่อรู้จักกันอยู่แล้วเนี่ย ก็ เราจะมาแบบ เออทำให้ขนมแบบอยู่แน่นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องใช้เทคนิคแบบนี้นะคะเนี่ย เป็นคนสวนดีจังเลย คนนานี่แข็งแรงดีเนาะ อะ
เรื่องคนมาก่อนนะ
คนเมื่อก่อนที่เตี้ยนี่ก็
คนมาก่อน
คนเมื่อก่อน โอ้
ดินมาใส่ในดิน
มาจะลองจะลองลงมือบ้างนะคะ มา เอาดินใส่ใช่ไหม พูดเอาใส่ในถุงเนอะ
เอาถุงมาถอกให้เนอะมันเลยไม่เฮ็ดมันก็ ถุงนะ
โอเค เข้าใจแล้ว เอาปอกมาแล้วไปเลย
ฮะ
ปวดหัวค่ะ
ปวดหัวค่ะ
ปวดหัว ตอนเมื่อนั่นนั่งปวดไหนพวกเก่ง
โอ้ยป้า ตกน้ำน้องอีกแล้ว อะไรยิ้มอะไรคุณนาย <laughs> ทำไมคนสวนวันนี้น่ารักจังเลย
หมอ
หมอหมอ คิง
เออรักใส่จังแล้วเออ
แล้วสี่หวยแล้วห้าหวยยังเหรอ
เราจะเราจะตั้งชื่อสวนนี้ว่าไงดีเอ่ย อ่าเราจะตั้งชื่อว่า เอ่ออะไร ดีอะ Lovely Family Farmhouse โอ้ยยาวไป
ห้าหวยก็ตีนเต้งเลยนะ
เอ่อตั้งชื่อว่าเชียงตุง Family Farmhouse เอ่ยได้ไหมเนี่ยไม่ได้สิอ่ะขอความคิดเห็นหน่อยเนาะ
มายงถุงตอกเนาะ เดี๋ยวที่นี่เขาที่นี่จกกับถอกใส่ไหน ถอกก็ก็ไปตั้งหนาคนเดียวเนาะ
เอาอันนั้นมาใส่เนินนะนุของมันมีนะนุ
วางเลย
อันนั้นนั่นใส่ที่บวกกันนั่นน่ะนะ
เอาถุงมาใส่นะ
เนี่ยหมักมัน
นี่มีหมักอย่างเนาะ นี่ถุง ถ้าเขาอะไรเงี้ยนั่นนี่ถ้าเขาอะไรถ้าหนาเป็นแม่งดี
โอ้ย มาดูกัน สีสวยงามจากท้องฟ้า ใครจะถ่ายสวยกว่ากัน
มันออกเป็นฟ้าเขียวแบบ
<laughs> คืออะไรอ่ะ
ออกมาแล้ว
มันออกจริงจริง
เพิ่งจะออกปะ บุญบารมีนะเนี่ยที่เห็นเนี่ยอ๋อดูดิซูมมาปะเดี๋ยวเห็นไหม อืม มันเหมือนลุงอ่ะแต่ว่าไม่ใช่รุ้ง มันเป็นห้องไห้เหมือนกันไอ้บอก
ใจของไทยนะมันออกป้อนป้อนแกฮะ
มันเหมือนลุงแต่ว่ามันรุ้ง
ขึ้นไหลกันเนาะนั่นภาพปวดพาเนี่ยไหล
เป็นสีเนาะเออแปลกดีนะเนี่ย เนี่ยเราก็
นั่งเนี่ย
นังซื้อ
เดี๋ยวนั่งเนี่ยถ่ายเปิดกัน
เอาเรานั่งข้างในก็หมันนั่งกันเหมือนกันก็แหละ
เอาเอาต้องอันนั้นกันน่ะ
มีใครเห็นบ้าง
เอาเอาเท่านั้นกันน่ะว่าถ่าย
หืม ไม่เอาแล้วไม่เป็นไร ตอนนี้เราก็พักกินข้าวเที่ยงแล้วนะคะเนี่ยเราก็เอาแบบเออเหมือนยางรถเนี่ยก็เอามาแล้วก็เออใส่ไว้ตรงข้างๆหนองอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้ดินเพื่อที่จะให้แน่นเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาต้นผลไม้หรือว่าต้นดอกไม้อะไรมาปลูกนั้นฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งด้วยนะครับ ตอนนี้ก็
ก็เป็นสายเงาหลงเงา
ตอนบ่ายแล้วค่ะ อุ้ยเริ่มจะหายแล้วนะน่ะ คือใครเคยเห็นบ้างนะคะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะเนี่ยเออบุญบารมีนะที่เห็นนะ วันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วแล้วก็จะมาจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ได้เห็นน้องแป้งเอ่อเป็นคนสวนหนึ่งวันเนาะก็คือแบบ ก็รู้สึกเอ่อเย็นชุ่มฉ่ำ ดีใจมากนะคะเนี่ยเวลาเราเอ่อเหนื่อยใช่ไหมคะเราก็จะนั่งพักตรงที่ร่มๆตรงเนี้ยไม่เท่าก็มามาเล่นมาเยี่ยมอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีคุณป้าอะไรแบบเนี้ยเออก็จะมีคนเออเลี้ยงวัวหรือว่าอะไรผ่านไปผ่านมาก็เออทักทายเนี่ยรู้สึกอบอุ่นดีนะคะก็วันนี้เป็นคนสวนหนึ่งวันหากใครชอบซีรีส์ของน้องแป้งเอ่ออยู่ไร่อยู่นาอยู่สวนอยู่หนองเอ่อธรรมชาติอย่างนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์น้องแป้งด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วค่ะ